เสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาคบอกกับแปลว่า ผมทรงนี้ที่เราเห็นเป็นเอกลักษณ์นั้นเขาไว้อย่างเงี้ยมากว่า 10 ปีแล้วแหละ และเชื่อไหมคะว่ามันเกาะม้วนเกลียวเป็นเส้นแบบนี้เองตามธรรมชาติด้วยนะ ไม่ได้ไปทำมาจากร้านไหนในถนนข้าวสารตามที่หลายคนเข้าใจนะคะ ส่วนการดูแลเนี่ยเสนาหอยบอกว่าง่ายมากค่ะ เราสระผมได้บ่อยตามที่ต้องการ แล้วก็ปล่อยแห้งหรือใช้ไดร์เป่า แต่ถ้ามีเวลาก็จะชอบเข้าซาวน่าอบผมอบตัวไปพร้อมๆกันเลย ส่วนที่มัดผมอันใหญ่ที่ใช้อยู่เนี่ยเสนาหอยเขาก็คิดค้นขึ้นมาเองนะคะ เขาปิ๊งไอเดียจากงาน Paris Fashion Week ก็เลยบอกให้ costume ที่บริษัทเนี่ยทำให้ แล้วมีหลายสีด้วยนะ เปลี่ยนใช้ตามการแต่งตัวตามความรู้สึก
เท่าที่คิดแล้วคงไม่เปลี่ยนตลอดชีวิต เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอทรงนี้มันเหมือนทำให้มันดึงดูดสายตา มันทำให้เรารู้สึกอ๋อไอ้ถ้าคนไทยก็หอยมีคนเดียว ต่างประเทศก็จะมองว่าเฮ้ยเราก็เป็นเอกลักษณ์เขาคงถามเราว่าเป็นอะไร แล้วทุกคนจะสงสัยทุกครั้งว่าเราทำอาชีพอะไร พอคนรู้เราตอบว่าเป็น actor อย่างเงี้ย เขาก็จะคลายความสงสัยว่าอ๋อถ้าไม่ใช่เนี่ยทำไม่ได้หรอก คงเคยเปลี่ยนอยู่นานมากเมื่อ น่าจะประมาณตอนต้นๆของการสร้างบริษัทเมื่อ10 10 11 12 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ เคยตัด พอเราอยู่ขยับเหงือกพอเปลี่ยนบริษัทปรับมาเป็น ลัก66ปั๊บเราตัด เหมือนเด็ก messenger เลยครับ เด็กๆให้เอกสารจะส่งทั้งวันเลย ก็เลยคิดว่าไม่ดีกว่า